สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมา ลองดู ตัวลักษณะพายุนะครับว่ามีการเคลื่อนตัวอย่างไรบ้างนะครับ และก็ สามารถจะดูข้อมูล เมฆสามมิติได้นะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเราก็จะซูมเข้าไปในพื้นที่บริเวณ ที่มีพายุอยู่ก่อนนะครับ สามารถที่จะหมุนได้ ในมุมต่างๆได้นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคในการที่จะ แปลงภาพเมฆนะครับ จากภาพดาวเทียมนะครับ ให้กลายเป็น ภาพเมฆสามมิตินะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะความสูง ไม่ใช่เป็นความสูงจริงของเมฆนะครับ แต่ว่าเป็นความสูงเทียม แต่ว่าทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจและก็เห็นลักษณะพายุได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านสามารถจะดูนะครับได้ตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ ตรงนี้จากในภาพนี้นะครับ เห็นว่าตั้งแต่พายุก่อตัวมานะครับ แล้วก็เคลื่อนที่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับ แล้วเคลื่อนที่ผ่านมาทางใต้ของเกาะไหหลำแล้วก็ ล่าสุดนะครับก็ได้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วนะครับ ตรงบริเวณที่ ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นฝั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่งผล ต่อพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ทางตอนเหนือนะครับ ได้มีฝนตกนะครับในพื้นที่มุกดาหารพื้นที่นครพนมนะครับ ก็โปรดติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันพื้นที่ลาวและก็พื้นที่เวียดนามก็ตอนนี้ก็คงได้รับผลกระทบกันอยู่นะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ได้รับผลกระทบจาก พายุหมุนยกทัดฝั่งนะครับ แล้วก็ บริเวณชายขอบตรงนี้ของประเทศเวียดนามนะครับ และก็คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนที่ไปทางตอนเหนือนะครับของ ประเทศไทยนะครับ บริเวณทางอีสานตอนเหนือนะครับ และก็ตอนบนนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อประเทศลาวตรงนั้น และก็ประเทศไทยในส่วนภาคอีสานตอนบนและตอนกลาง